ท่านผู้ชมยังคงติดตามรายการจะนะเพื่อความมั่นคงของประเทศไทยอยู่นะครับ ท่านผู้ชมครับเมื่อเร็วๆนี้ครับรัฐบาลได้มีการดำเนินโครงการพัฒนาเศรษฐกิจและส่งเสริมศักยภาพพื้นที่ จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับเพื่อที่จะขับเคลื่อนโครงการตำบลมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ว่างงานจากผลกระทบของโควิด -19 โดยได้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9ที่น้อมนำยุทธศาสตร์พระราชทานเข้าใจเข้าถึงพัฒนา แล้วก็หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับเพื่อแก้ปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ รวมทั้งยุทธศาสตร์การพัฒนากลุ่มจังหวัดชายแดนภาคใต้ นะครับเพื่อที่จะนำไปสู่การให้ชาวบ้านที่นั่น มีงานทำมีรายได้มีความกินดีอยู่ดี แก้ไขปัญหาความยากจนที่เกิดขึ้น เราจะไปติดตามโครงการพัฒนาเศรษฐกิจส่งเสริมศักยภาพพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับไปพูดคุยเรื่องนี้กับคุณเบกำยาน ปาทาน เป็นวิทยากรจากสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 24 ของจังหวัดยะลานะครับตอนนี้คุณเบกำยานอยู่ในสายกับท่านผู้ชมนะครับคุณเบกำยานสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นขอแก้ชื่อก่อนนะคะเบสระเอบอใบไม้นะคะ
ว่า อ๋อเบนะฮะโทษทีครับคุณเบกำยานนะฮะคุณเบกำยานครับอยากจะให้พูดถึงโครงการพัฒนาเศรษฐกิจส่งเสริมศักยภาพพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เราทำอะไรบ้างครับโครงการนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ โครงการนี้ต้องขอชื่นชมคนที่คิดโครงการขึ้นมาเลยนะคะ มันเป็นการที่ว่า ทำให้ชาวบ้านมีรายได้มีงานทำนะคะ จากวิชาความรู้ที่เราให้ไปนะคะ มาหลายสาขามากเลยค่ะ ไม่ว่าจะช่างซ่อมหรืออาหารขนมนะคะ
ครับ ครับดำเนินโครงการนี้มานานแค่ไหนแล้วครับเรื่องนี้แล้วก็มีผลพวงจากโควิดเป็นการเฉพาะหรือเปล่าในขณะนี้ครับ
ดำเนินมานานแค่ไหน การดำเนินงานมานี้มาก็ 2-3 ปีมาแล้วค่ะนะคะ
ครับ
แล้วเกี่ยวกับโควิดนะคะ ก็ ผลของการโควิดมันก็เป็นมันมีผลกระทบไหม ถามว่าทุกคนได้รับผลกระทบทั้งนั้น แต่ว่าเราจะเอาตรงนี้วิกฤตเป็นโอกาสได้ยังไง ก็คือเมื่อชาวบ้านเนี่ยนะได้รับความรู้นี้พูดถึงพวกอาหารพวกขนมนะคะ
ครับครับ
ค่ะเขาก็จะมีการขายออนไลน์กันเกิดขึ้นค่ะ เอาความรู้ตรงนี้ที่เขามั่นใจว่ามันถูกนะเขาทำสิ่งนี้นะ ไม่ใช่เขาทำตามจินตนาการของเขาว่าขนมเป็นอย่างงู้นอย่างนี้คือเขาได้ทำเขาได้ทดลองเขาได้สัมผัส แล้วเขาก็มีความมั่นใจในการนำเสนอสินค้าของเขา แล้วก็ทำให้เกิดผู้ประกอบการที่ขายออนไลน์เกิดขึ้นค่ะ
ครับคุณเบกำยานนี่เป็นวิทยากรในการฝึกอาชีพเรื่องของอาหารใช่ไหมครับ
ดิฉันจบคหกรรมนะคะ มันก็ประเภทอาหารขนมเบเกอรี่อะไรนะคะ ประมาณนี้หรือแปรรูปสินค้าเกษตรนะคะ
ครับ ครับมีชาวบ้านที่นั่นมาฝึกโครงการนี้แล้วก็มีการต่อยอดออกไปยังไงบ้างครับเล่าให้ฟังหน่อยครับกับโครงการที่ดำเนินการอยู่ครับ
ค่ะ ค่ะก็มีการนะคะบางคน พูดถึงบางคนสมัยก่อนที่ยังไม่มีโควิดนะคะเขานำความรู้ตรงนี้ไปเป็นผู้ประกอบการที่มาเลเซียเลยค่ะเพราะว่าเราเป็นเมืองชายแดนไงคะ
ครับ อืม ครับ
นะคะความรู้ตรงนี้เขานำไปใช้ตรงนั้นด้วยแล้วก็เข้าไปเปิดร้าน แล้วก็มีการขายออนไลน์ปัจจุบันโควิดนี่มีการขายออนไลน์ก่อนหน้านี้ยังไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่า ถ้ามีการบางคนก็ไปเป็นลูกน้องเขานะคะบางคนก็กลายเป็นเถ้าแก่ประมาณนี้ค่ะ
อ่า ครับแล้วเราสามารถต่อยอดให้กับคนที่อาจจะไม่เคยประกอบอาหารไทยเป็นเลยเนี่ยเราให้ความรู้ทำอะไรกันบ้างครับตรงนี้ครับรายละเอียดครับ
ค่ะเอาเรื่องอาหารไทยนะคะหนึ่งเราให้เขารู้จัก
อืม
รสชาติดั้งเดิมของอาหารไทยแล้วก่อนแล้วก็อาหารไทยประยุกต์นะคะเอายกตัวอย่างแกงส้มจะได้มองเห็นภาพนะคะเอาต้มยำกุ้งนะคะจะได้มองเห็นภาพ
อ่า ต้มยำกุ้งครับ
คือต้มยำกุ้งนี่คะดั้งเดิมของมันนี้ บางคนถ้าคนทางสามจังหวัดชายแดนก็จะนึกว่าต้มยำกุ้งมันต้องมีหอมหัวใหญ่มีมะเขือเทศ
ครับ
มีอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันไม่ใช่เลยรสชาติดั้งเดิมของเขาจะไม่มีจะมีมะนาวมีพริกขี้หนู มี ข่าตะไคร้แค่นั้นเองมันจะไม่มีตัวที่มีมะเขือเทศมีหอมหัวใหญ่ซึ่งมันจะกลายเป็นซุป
ครับ ครับ
แต่เราก็มาประยุกต์คืออาหารประยุกต์ก็คือคุณจะใส่ก็ได้แต่มันไม่ใช่ดั้งเดิมนะเราก็จะแนะนำเขาไปอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับยกตัวอย่างต้มยำกุ้งเนี่ยมันยากไหมครับให้ชาวบ้านกลุ่มชาวบ้านเขาเข้าใจในเมนูต่างๆแล้วมันจะต่อยอดในการสร้างงานสร้างอาชีพของเขาเนี่ยเราได้มีข้อแนะนำในเรื่องของความมั่นคงด้านอาหารหลังจากนี้ไปยังไงบ้างครับ
ค่ะถามว่ามันยากไหมมันก็ไม่ยากแล้วมันก็ไม่ง่ายแต่ว่าสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานนี้เขาจะมีหนึ่งความมาตรฐานของการทำนะคะมีการชั่งตวงวัดแล้วเขาก็จะมั่นใจทุกครั้งที่เขาทำว่ารสชาติมันต้องออกมาเป๊ะ
อืม
เพราะว่าเขามีการชั่งการตวงการวัดเขาทำเราจะทำให้เขารู้ว่าความมาตรฐานของอาหารเป็นยังไงนะคะ
ครับ ครับเราหวังผลโครงการนี้กับปลายด้ามขวานในขณะนี้ที่มีปัญหาซับซ้อนมากกว่าภาคอื่นๆเนี่ยโครงการนี้เราจะคิดว่าจะช่วยเขาที่มีการว่างงานช่วยเขาในเรื่องของอาชีพอย่างมั่นคงได้แค่ไหนครับคุณเบกำยานครับ
ค่ะอย่างหนึ่งสิ่งที่เราได้คือความเข้าใจของชาวบ้านกับภาครัฐนะคะตรงนั้นเราได้เต็มๆเลยก็คือจากว่าบางครั้งเขาอาจจะนะคะมันก็จะมีมั่งอะนะเราแต่ว่าหลังจากที่เราเข้าไปหาเขาเราให้ความรู้กับเขาหรือเรามีการ
อืม อ่า
โครงการนี้มีการมอบอุปกรณ์การทำอาหารมีการมอบอุปกรณ์ด้วยนะคะตรงนี้ซึ่งมันทำให้เห็นถึงความจริงใจของหน่วยงานภาครัฐนะคะที่จะเข้ามาประคับประคองหรือมา
ครับ
เอามาเรามาแชร์มาแบ่งกันค่ะมาแบ่งกันระหว่างประสบการณ์นะคะเราได้อะไรจากชาวบ้านชาวบ้านได้อะไรจากเราประมาณนี้ค่ะ
เสียงสะท้อนจากชาวบ้านที่ได้ยินได้ฟังกันจากการที่มารับความรู้ด้านอาหารเป็นยังไงบ้างครับเล่าให้ฟังหน่อยสิครับ
ค่ะชาวบ้านเขาก็จะดีใจนะคะที่เขามีโอกาสตรงนี้หลายๆคนก็บางครั้งก็ยังไม่มีโอกาสเลยเขาบอกเขาโชคดีที่เขามีโอกาสแล้วเขาดีใจเขาภูมิใจที่ว่าชุมชนของเขาหมู่บ้านของเขาได้รับตรงนี้นะคะ ไม่มันมีแต่ด้านบวกนะคะด้านลบไม่มีเลยนะคะตรงนี้
ครับมีหลายคนไหมครับที่เข้ามาฝึกความรู้ด้านอาหารแล้วนำไปทำอย่างเช่นบางคนอาจจะต้องไปซื้อเครื่องแกงเองอาจจะต้องไปดำเนินการต่างๆแต่วันนี้พอได้ข้อมูลจากที่นี่แล้วก็ไปต่อยอดทำเครื่องแกงขึ้นมาขายเองทำขายออนไลน์เป็นไงฮะตรงนี้ครับ
อ๋อคนที่ขายออนไลน์ยอดของเขาก็เพิ่มขึ้นนะคะเมื่อวันที่น้องเขาไปสัมภาษณ์วันนั้นนะเขาก็ให้ข้อมูลไปพอสมควร แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเราสอนให้เขาทำเครื่องแกงเองเช่นว่าทำเครื่องแกงเขียวหวานให้โขลกเองหรือเขาจะเอาไปปั่นนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะคะโขลกเครื่องแกงมัสมั่นเองโขลกเครื่องแกงกะหรี่เอง
อืม
แล้ว เขาก็ไม่ต้องไปซื้อเครื่องแกงแล้วเขาก็จะมีเครื่องแกงที่เขาทำเองเป็นแล้วเขาอาจจะไปประยุกต์อีกรอบนึงนั้นนะคะ
อ๋อ ครับ ครับโอ้โหดูสิ่งที่คุณเบกัญญานอธิบายให้ฟังนี่โอ้นี่เป็นอีกหนึ่งจุดที่ไปจุดประกายบางทีคนที่อยู่ ภาคอื่นๆอาจจะไม่เห็นนะครับสิ่งที่เป็นปัญหาความยุ่งยากในการดำเนินชีวิตเพราะว่าที่นี่ก็มีปัญหาความไม่สงบมาเป็นระยะเวลายาวนานความเหลื่อมล้ำในเรื่องของรายได้ก็แตกต่างจากภาคอื่นๆเรามาช่วยตรงนี้เราได้เห็นแววตาของผู้คนได้เห็นแนวทางต่างๆในการช่วยสร้างงานสร้างรายได้กับเขายังไงบ้างครับเล่าความรู้สึกตรงนี้ฟังหน่อยสิครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ หนึ่งก็ค่ะ ค่ะหนึ่งความกระตือรือร้นที่เราเห็นของเขานะคะเขาจะพยายามที่ว่าจะตั้งใจมากเลยในการทำเขาพยายามที่จะว่าโขลกเครื่องแกงเองเขาจะไม่ปั่นเครื่องแกงเขาอยากจะทำเป็นเขาจะบอกครูเวลาสอนหนูนะครูอย่าให้หนูอย่าไปซื้อเครื่องแกงมานะคะหนูอยากจะทำอ๋อบอกว่าสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานจะสอนให้พวกเธอทำเป็นตั้งแต่เครื่องแกงเลยค่ะ
อืม ครับ
นะสอนวิธีการขายของเขา
ครับ
วิธีต้นทุนยังไงกำไรยังไงเราบอกว่านะคะเราทำขายเองตอนนี้เราไม่ใช่ผู้ประกอบการรายใหญ่แต่ถ้าวันหนึ่งเราขายดีเรามีลูกน้อง
ครับ
ให้เราคิดถึงต้นทุนค่าแรงงานเราด้วยเราสอนหมดเลยค่ะตรงนี้นะคะ
ครับ
ผู้เรียนมีความกระตือรือร้นมากเลยค่ะดีใจจะได้มีรายได้จะได้มีอาชีพหนึ่งถึงเขาไม่ทำขายแต่เขาก็สามารถลดรายได้ลดรายจ่ายในครอบครัวได้คือต้องทำกินเองประมาณนี้ค่ะ
ครับ ครับในฐานะที่เป็นตัวแทนของภาครัฐมีส่วนในการให้ความรู้กับคนในพื้นที่อยากจะมีอะไรบอกถึงทุกฝ่ายในการที่จะมีโครงการต่างๆ ที่จะขับเคลื่อนไปในจังหวัดชายแดนภาคใต้ในขณะนี้บ้างครับเชิญฮะ
ค่ะก็คือว่าโครงการที่จะมาแต่ละโครงการขอให้หนึ่งนะคะมาจากความต้องการของชาวบ้านจริงๆเราจะไปยัดเยียดให้เขานะคะตรงนั้นสองขอให้โครงการมันยั่งยืนนะคะมีการติดตามนะคะหรืออาจจะต่อยอดนะคะตรงนั้นนะคะ
ครับครับเอาละครับขอบพระคุณมากนะครับคุณเบกำยานครับขอบพระคุณครับ
ค่ะเช่นกันค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับคุณเบกำยาน ปาทานครับวิทยากรจากสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 24 ของจังหวัดยะลานะครับเล่าให้ฟังครับว่าสิ่งต่างๆที่เขาได้รับ จากการที่มาสร้างงานสร้างอาชีพโดยเฉพาะเรื่องของการฝึกการทำอาหารนี่มีหลากหลายรูปแบบนะครับก็ยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่นต้มยำกุ้งนะครับอย่างเช่นเรื่องของการทำแกงส้มต่างๆบางทีบางคนไม่เคยมีความรู้ด้านนี้มาก่อนแล้วก็ได้กับการต่อยอด ก็สามารถนำไปประกอบอาชีพสร้างรายได้ให้กับตัวเองได้ นี่ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับนอกเหนือจากเรื่องนี้แล้วครับท่านผู้ชมครับแน่นอนนะครับเรากลับมาถึงสิ่งที่เป็นส่วนสำคัญ ก็คือในส่วนของการให้ชาวบ้านได้มีความรู้มีความเข้าใจกับโครงการที่จะเป็นความหวังของพวกเขา เพราะอย่างที่เราเรียนท่านผู้ชมไปนะครับว่าสิ่งต่างๆที่ผ่านมานั้นกับการที่จะไปผุดโครงการแต่ละโครงการ ชาวบ้านก็ต้องมีความรู้มีความเข้าใจกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นเป็นความหวังของพวกเขา โครงการเมืองอุตสาหกรรมก้าวหน้าแห่งอนาคตที่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลานั้นอย่างที่ทางคุณมณีได้เรียนออกไป แล้วก็ชาวบ้านในหลายพื้นที่ขณะนี้นั้นมีความยากจน แล้วก็เราเคยนำข้อมูลเรื่องของความยากจนของพี่น้องในจังหวัดชายแดนภาคใต้สะท้อนผ่านรายการนี้ให้ท่านผู้ชมได้ฟังไปเนี่ยนะครับ เมื่อเร็วๆนี้ครับทีมงานฝ่ายประชาสัมพันธ์ของบริษัท TPI Power จำกัดมหาชนครับ ได้ไปโอกาสไปเข้าพบกับท่านอาจารย์สมชายท่าตะเคียน ท่านเป็นผู้อำนวยการวิทยาลัยประมงติณสูลานนท์ อยู่ที่ตำบลพะวงจังหวัดสงขลา นำเสนอเกี่ยวกับโครงการเมืองต้นแบบอุตสาหกรรมก้าวหน้าแห่งอนาคต เพื่อเห็นว่าโครงการเมืองต้นแบบอุตสาหกรรมก้าวหน้าแห่งอนาคตที่อำเภอจะนะนั้น จะมีการสร้างงานสร้างอาชีพให้กับนักศึกษาของมหาวิทยาลัยนะครับประมงติณสูลานนท์ในอำเภอจะนะอย่างไรกันบ้าง ท่านอาจารย์สมชายเล่าให้ฟังว่า อยากให้ฝ่ายประชาสัมพันธ์ของบริษัท TPI Power จำกัดมหาชนเนี่ย ได้มานำเสนอเกี่ยวกับที่มาของโครงการ เมืองต้นแบบอุตสาหกรรมก้าวหน้าแห่งอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะคนในพื้นที่ ต้องการจะเห็นโครงการอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ เพื่อให้จังหวัดสงขลาได้มีการพัฒนาพร้อมกับการสร้างงานสร้างรายได้กับประชาชนในพื้นที่โดยบอกว่านักศึกษาในวิทยาลัยประมงติณสูลานนท์มีความสนใจโครงการนี้มาก เพราะจะเป็นอีกโครงการหนึ่งที่จะมีความแตกต่าง สร้างงานสร้างอนาคตให้กับคนในพื้นที่อย่างแท้จริงท่านผู้ชมครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับรายการจะนะเพื่อความมั่นคงของประเทศไทย จะไปฟังเสียงสะท้อนตัวจริงเสียงจริง จากท่านอาจารย์สมชายท่าตะเคียน ผู้อำนวยการวิทยาลัยประมงติณสูลานนท์นะครับจังหวัดสงขลาสะท้อนให้เห็นว่าโครงการจะนะที่นักศึกษาสนใจมากเนี่ยนะครับเขาต้องการเห็นอะไรบ้างช่วงหน้ากลับมาไปฟังบทสัมภาษณ์ของท่านอาจารย์สมชายท่าตะเคียนพักแป๊บเดียวครับเดี๋ยวกลับมาครับ